สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ วันนี้เรา จะพาทุกๆคนเนาะมาเที่ยว ที่ ปารีสนะคะ ก็คือ ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะ วันนี้เราจะพาชมหอไอเฟลนะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งปารีสนั่นเองเนาะ ถ้าเราไม่มา ที่นี่ก็แสดงว่าเรามาไม่ถึงปารีสนั่นเองนะ สำหรับบรรยากาศด้านนอกก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในเนาะอย่างที่บอก ใครที่มาเที่ยวปารีสเนาะหนึ่งสิ่งเลยก็คือพวกกระเป๋าสัมภาระเราต้อง เรียกว่าระวังให้มากๆเลย อันนี้เป็นการเตือนเป็นประเทศที่มีการล้วงกระเป๋าแล้วก็ การขโมยของเยอะมากๆ เราต้อง save ตัวเองนะกระเป๋าก็สะพายมา ด้านหน้าเนาะ คนที่นี่เรียกว่า เขาจะพูดเสียงดังมากๆเลยนะ ซึ่งก่อนที่เราจะเดินไป ตรงหอคอยเนาะมันก็จะเป็นแหล่งชุมชนก็จะมีร้านอาหารร้านค้าแล้วก็คุณจะสังเกตเห็น คนผิวดำที่เขามาขายของที่ระลึกเนาะเขาจะเป็นแบบ สะพายผ้าขาวๆเนาะมันก็จะมีถ้าบ้านเราก็จะมีพวกตำรวจ ที่เขามาจับคนที่ขายของนะเขาก็จะแบบเอาผ้ามาปูเสร็จแล้วเขาก็จะเอาผ้า ขมวดผ้าแล้วก็แบกแล้วก็เดินออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับตรงถนนตรงนี้ก็จะมีพวกมายากลที่เขาเล่นพวกลูกเต๋าแล้วก็ให้คนมายืนมุง กันเยอะๆมุมตรงนี้นะเราจะพาเดิน ช้าๆไปด้วยกันก็เห็นยอดของหอไอเฟลนะเราก็อยากจะนำเสนอมุมตรงนี้วันนี้ก็พาท่องเที่ยวต่างประเทศ กับสามีฝรั่งเป็นครั้งแรกเนาะเรามาด้วยกัน2ครอบครัวอย่าง ที่บอกเนาะเราก็จะไปช้าๆเนาะเพราะว่าแต่ละจุดนี้เราเองก็อยากจะเก็บ ความสวยงามแล้วก็เก็บ เรียกว่าอะไรนะ สิ่งดีๆเนาะเอาไว้ในใจอันนี้ก็เป็นหนึ่งความใฝ่ฝันตอนที่เราเป็นเด็กนะ ด้านข้างหน้าตรงนี้อย่างแน่นอนเนาะ ที่ปารีสเขาก็จะมี ซุ้มวาดภาพ ถ้าเราเดินมาเขาก็จะมีคนจะมาถามเราว่าเราจะ วาดภาพสเก็ตภาพไหมนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้า แต่ว่ามันก็จะมีทางเข้าหลายด้านเนาะ เราก็เดินในมุมที่เราสามารถ ไปได้เนาะ เราก็บอกได้ไม่ทุกมุมนะ เพราะว่ามันจะกว้าง มากๆเลย วันนี้เราพาเดินชมด้านหน้าก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไป บน หอไอเฟลด้านบนนะ แล้วก็ราคา ก็จะ มีแตกต่างกันไปเนาะ ชั้นกลาง ชั้น แล้วก็ชั้นสูง อันนี้ก็เป็นรถ ที่เขาซื้อตั๋วแล้วก็ขับ ชมรอบๆเมืองปารีส เราจะได้ถ่ายภาพได้อย่างสวยงามเนาะ อันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์มุมตรงนี้เลยนะ ก็ เรียกว่า บ้านเมืองก็สวยงามเนาะ ถ่ายรูปมุมตรงไหนก็สวยไปหมดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นร่ม ก็จะเป็นรูปของสัญลักษณ์ของ เมืองปารีสนั่นเองนะ เราเองก็ เห็นแล้วก็ เรียกว่าตื่นเต้นเป็นความใฝ่ฝันของเราเนาะ ก็หอคอยอันนี้อย่างที่บอกเนาะ มันก็จะเป็นหอคอยที่เป็น
เราจะขึ้นไปข้างบนค่ะมันมีลิฟต์ไปข้างบน
โครงสร้างเหล็กนะคะซึ่งเขาก็จะมีความสูงมากๆเลยเนาะ
เราจะมาซื้อ ตั๋วตรงนี้ค่ะ
การสร้างหอคอยเนี่ยสูงด้านบนเลยเนี่ยก็จะมีความสูง 300 เมตรเลยนะคะ เนาะ อันนี้นี่คือ โครงสร้างทั้งหมดจะมีน้ำหนัก 7,000 ตันเลยนะ โอ้ย อยากจะบอกให้
ซื้อตั๋วค่ะ
แต่ว่ามันก็จะมีลิฟต์2ตัวนะ ก็คนต่อแถวแน่นมากๆเลย แล้วก็บันได 4 ด้านนะ ก็จะเป็น ด้านขา ถ้าเราขึ้นลิฟต์ไปข้างบนแล้วเราก็เวลาลงเนี่ย เราสามารถเดินลงบันไดมาด้วยก็ได้นะ ซึ่ง รวมทั้งมีภัตตาคารแล้วก็หอชมวิว 3 ชั้นเนาะ เราก็ไม่ได้ไปตรงภัตตาคารนะคะ เราก็ขึ้นลิฟต์ไปถึงชั้นที่ สูงที่สุด แต่ว่าไม่ถึงยอด เพราะว่าคนด้านบนไม่ลงมาข้างล่าง เราก็ จะไม่สามารถ
สวัสดีค่ะ ตอนที่เราก็อยู่
ขึ้นไปด้านบนได้นั่นเองนะ
ไอเฟล
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ให้เห็นรอบๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ พาขึ้นลิฟต์ไป ชั้นบนให้เห็นวิวอันสวยงาม คือแล้วมันมองเห็นแบบ เหมือนทั้งเมืองเลยอะ มันจะสวยมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาบอก ราคาตั๋ว ไว้ทีหลังเนาะ อันนี้คือเราอยากจะให้เห็นภาพ รวมๆรอบๆ ความสวยงามแล้วก็เป็น หอคอยที่สูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะ เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ใครๆก็ต้องมา เชฟฟี่นะ ถ้าไม่มาตรงนี้ก็มาไม่ถึงปารีสนั่นเองนะ เป็นครั้งแรกของเราเราก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะเก็บความสวยงามเอาไว้ในความทรงจำเนาะ ความทรงจำตอนที่เราเป็นเด็กเราก็ชอบ มีความใฝ่ฝันแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเดินชมรอบๆกัน เดินช้าๆไปด้วยกันเนาะ ไปค่ะ สำหรับการซื้อตั๋วเนี่ยก็จะมีคนต่อแถวแบบยาวมากๆเลยนะ เป็น งูกินหางกันเลยทีเดียวเนาะ เราเองก็ จริงๆแล้วเราจะไม่ขึ้นไปข้างบนก็ได้เนาะ พรรคพวกของเราอีกทีมหนึ่งเพื่อนเขาบอกว่าเขาจะไม่ขึ้นไปด้านบนนะ นี่แถวที่รอนะ แต่ว่าสามีของเราเนี่ย ถ้าเกิดเขาไปที่ไหนเนี่ยเขาต้องไปจนถึงเส้นชัย เขาจะต้องขึ้นไปข้างบน แล้วเราก็เลยบอกว่าพวกเราจะขึ้นไปข้างบน ทีนี้เขาก็เลย ตัดสินใจไปด้วย อันนี้สามีก็เลยซื้อตั๋วให้เขาเนาะ ออกค่าตั๋วให้เขานั่นเองนะ สำหรับผู้ใหญ่อยู่ที่คนละ 22 ออย 60 เซน 22 ออย 60 เซนก็ 4 คนเนาะ แล้วก็เด็กคนละ 5 ออย 70 นะคะ อันนี้ก็เป็นชั้นที่ประมาณชั้น 2 นะ เพราะว่าชั้นบนเนี่ยมันเต็ม คนไม่ลงมาเราก็ขึ้นไปข้างบนไม่ได้ ตั๋วก็เลยจะมีราคาเท่านี้ แต่ถ้าขึ้นสูงกว่านี้มันจะราคาเยอะกว่านี้นั่นเองนะ ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วเราก็ต้องขึ้นไปให้ถึงบนยอดเดี๋ยวมาขึ้นลิฟต์ไปด้วยกัน หนึ่งอย่างเลยที่เวลาเรามากับ ที่ความแตกต่างสำหรับเรากับ สามีเนี่ยบางทีเราแค่มาถ่ายภาพขอบๆข้างๆหรืออะไรเงี้ยเราก็มีความสุขแล้วแต่เขาเนี่ยถ้าเกิดเขามาแล้วเขาต้องถึงจุดหมายคือ ไปที่ไหนเขาต้องไปให้ถึงมาที่ หอคอยฉันก็จะต้องขึ้นไปที่หอคอยอันนี้เป็นนิสัยของ สามีของเราที่เขาจะต้อง ไม่ให้ เสียเวลาใน เสียเวลารอบๆเวลาเราเห็นอะไรสวยๆเราก็อยากจะหยุดถ่ายรูปนะแต่ว่าสามีเขาก็จะไม่ค่อยหยุดเกตก็จะเดินไปจนถึงเส้นชัยคือเราเองก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆเนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ มันไม่ค่อยจะ นิสัยที่มันจะแตกต่างกันนะคือเราชอบช้าๆถ่ายบรรยากาศเรื่อยๆแต่เขาเนี่ยชอบไปถึงเส้นชัยทีเดียวเลยเขาจะขึ้นก็จะขึ้นไปอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ขึ้นมาละเดี๋ยวจะพาไปชมวิวด้านบนนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะมีเป็นแบบกระจกให้เราเดินได้ด้วยนะเราก็ ตื่นเต้นเนาะ เราขาขึ้นนี่ขึ้นลิฟต์แต่ถ้าขาลงเนี่ยใครจะลงบันไดก็ได้เนาะเราก็ ลองลงบันไดดูนะแต่ว่าเดี๋ยวพาไปชม วิวด้านบนที่มัน สวยมากๆเลยนะคลิปนี้อาจจะยังไม่จบเราก็จะต่อด้วย EP 2 นั่นเองเนาะ ไปค่ะชมวิวด้วยกันค่ะ